กินขนมจีนสายย่อ นึกอยากกินตอนไหนก็กินมันโลด ผัก มื้อนี้ได้กินสมใจ ขนมจีนสายย่อเฮ็ดน้อยหนึ่งพี่น้องเฮ็ดอะเจาะ อยากกินตอนไหนก็ได้กิน หัวปลี หัวปลีสะระแหน่ ผัก เกษตรน้ำเนาะบักทั่วหั่น มื้อนี้คือข้อยสิสังหารโหด ข้อยคิดอยากมาโดนแล้ว หัวปลีเนี่ย หัวปลีกินแล้วไม่อับปรีนะคะ พริกเด่นเข้าตา นี่บ่ไหวเลย บ่ใส่หลายดอกมันสิเป็นดากลิ้นมันสิเผ็ด ถั่ว หัวปลี ขนมจีนสายย่อเดียน อยากกินเมื่อไหร่ก็ฟาดมันโลด ถั่วงอกก็มีเด้บ่เอามาแต่จะกินอันนี้วันนี้ฉันจะกินแบบนี้ค่ะ เราแต่คนหิวข้าวนั่น พี่บ้าอู้ฮ้อน เล่นว่าท่านอยากกินตอนนี้
Mamma, mamma, manหัก mamma. Kan jag hjälpa mig man hack?
มาทำให้ค่ะ เป็นให้ลูกจะข้าวก่อน